ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย และผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะเล่นไหม ก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมยังอัดในโทรศัพท์นะครับ เพื่อนผมเล่นเกมอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับโหลดใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ เข้าใจ โอเค เดี๋ยวเข้าใหม่ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันเข้านานแป๊บหนึ่ง Roblox นี่มีเกมมากมายให้เลือกเล่น หลายประเภท เดี๋ยวผมชอบนะเหรอ ผมชอบแนวพวกการต่อสู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าหนุกดี ถ้าใครชอบแบบไหนคอมเมนต์หน่อย วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรดี นี่ก็กันครับ มีเกมหันษา เกมนี้ก็เป็นพวกแนวเอาชีวิตรอดในภัยพิบัติต่างๆ มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม มา ก็ อืม ผมไม่ได้อัดไว้นะครับ เพราะผมซื้อต่อไปแล้ว ที่จริงผมก็อัดไปแล้วแต่มันมีปัญหาในการอัดคลิปนิดหน่อย อ้าวไม่ได้ช้าจังเลย มีปัญหาในการอัดคลิป ผมเลยไม่ได้เอาคลิปที่เล่นกับเพื่อนแล้วก็ซื้อเต่าครับ ขอโทษทีนะครับ รอก่อน เล่นอะไรอยู่เนี่ย อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว เขาชนะไปแล้ว เอ่อ รอแมปอีกเจ็ดห้าหก ห้า อีกห้าวีนะครับ เต่าน้อยมา เฮ้ย ลง ลงไปในใต้ดิน ลงไปในใต้ดิน ลงไปในใต้ดินงั้นเหรอ คืออะไร แมปอะไรครับท่านผู้ชม ใครรู้ก็บอกหน่อย อืมระวังไอ้น้ำด้วย เออ คืออะไร ผมไม่เข้าใจ มันคืออะไรครับ ห้ามโดนไอ้น้ำเหรอ น่าจะใช่ อ๋อ ห้ามโดน ห้ามโดนพวกไอ้น้ำ อ๋อ ผมก็มาเล่น เพิ่งมาเล่นเนี่ย ด่านอย่างเนี้ย ที่จริงผม pro player เลยครับ ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะขึ้นใหม่ ก็แค่รอบเดียวงั้นเหรอ อืม เหลือแค่สามคนเองครับผู้ชม อ้าว ทำไมเขาติดอยู่เนี้ยแสดงว่าผมเน็ตผมช้ามากเลยนะนี่ อ้าว ตายแล้ว ไม่น่าเหลือสองคน เพราะว่าสองคนนี้ต้องชนะแน่ๆเลย อ้าว จะหัวหลุดเยอะเลย เน็ตผมช้ามากเลยนะครับคุณผู้ชม นะว่าแล้วชนะ สองคนนี้เป็นผู้ชนะ อ่ะ ตาต่อไป เดี๋ยวผมเล่นเอาจริงเอาจังหน่อย มารอแมปแป๊บ ตอนนี้รอแมปก็ หาอะไรทำเล่นๆไปแป๊บนึงนะครับ อืม ด่านอะไร ยิงเลเซอร์ ยิง laser beam เออ มาแล้ว มาแล้วครับ laser beam จิ๊บ หลบก่อน มาแล้ว เลเซอร์ เฮ้ย หลบก่อน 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 นี่ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง เออ จะขึ้นมาเหรอ เออ เอา เอา เกิดใหม่แล้ว เอ๊ะ ผมเกิดใหม่แล้ว เขาไปไหนกันหมดแล้ว อ้าว นี่ผมปิงขนาดนั้นเหรอท่านผู้ชม ดูดิ ผมยิงผมยังไม่อะไรเลย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ่า จบแล้วเหรอ ปลากลัวสุดหันษาเมือง เมืองหมูเล่ปิดตาย จังหวะนี้นะครับ ผมกำลังปลากลัวสุดเทพปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมลูกศิษย์พิกาชาเลยนะเนี่ยอ่ะอ่ะโอ้โหเกือบ เกือบไปแล้วอ่ะเดี๋ยว เกือบไปแล้วหรือว่าผมจะติดอยู่แถวนี้ ไม่นะ ไม่นะ <laughs> ผมต้องแพ้อยู่ด่านนี้ใช่ไหม ไม่ ไม่นะเออยิ้มสิเพื่อนเอาเพื่อนตายหมดเลยเหรอก็มีเพื่อนผ่านอยู่นะ เพื่อนคนนี้เก่งนะเนี่ยคนเนี้ยแต่เน็ตแหลกไปนิดนึงนะครับ ขออภัยและขออภัยในเสียงรบกวนด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ พาเดินสำรวจแมป แมปเขาก็สร้างดีนะเนี่ย เมืองเล่ เมืองเล่ เมื่อกี้พูดเมืองเล่แล้ว เพดาน เพดานบน เมืองเล่นั่นเหรอ อ่า เรามาตั้งแคมป์กันเถอะ แคมปิ้ง แคมปิ้งขนมปัง อีอีปึ๊บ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 ไปสีนี้ ไปสีนี้ เพื่อนพามาสีนี้ เออเจอตกลงมา จริงด้วยอันไหนอันไหนนี่นี่ตามเพื่อนไป เพื่อนพาไปตรงไหนไปกัน เราจะไปกัน เอออ่าไม่นะ ลงไปไม่ทันมันเร็วเกินนะครับท่านผู้ชม มันเร็วมากจริง ไปไม่ทันจริงนะเนี่ยโอ้มันเร็วโอ้คุณผ่านได้ไงอ่ะ มันเร็วจัง อ่า คนนี้ยังไม่ผ่านเลยเสียงอะไรเกาะพังทลายธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งนั่นเหรอหืมจูเกือบตกลงแล้ว เกือบไม่รอดแล้วครับท่านผู้ชมอืมหืมหืมปั๊บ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 โอ้เกือบแล้วโอ้ไม่นะ ผมแตกตลอดทำไมทำไมต้องมาโชคร้ายกับผมอย่างนี้อย่างนี้ทำไมเหรอครับ ผมอยากรู้ทำไมพวกคุณทำกับผมอย่างนี้ ผมโชคร้ายจังเลยอ่ะอ่ะอันนี้หลบได้ทำไมผมหลบไม่ได้ล่ะอืมโอ้หลบได้เฉย โอ้เกือบแล้วคุณผู้หญิง อืมคุณผู้หญิงเกือบแล้ว จะมีคนชนะแค่สองคน คนผู้หญิง เสื้อสีน้ำเงินและคนผู้หญิงเสื้อสีดำ ก็รอดไปอย่างง่ายดาย ว่ายรอบวงแหวน แม่ไอ้ไหนตัน เรามาดูกันเราจะว่าย นี่ในหนึ่งวง สองวง สามวง สี่วง โอ้โหไม่นะ ผมพลาด ผมพลาด โทษที ผมขอโทษ เราต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ท่านผู้ชม อ๋อ ผมต้องชนะ อ๋อ ผมเก่งเกิน หยอกหยอกหยอก ผมพูดเล่น นี่ มานะ ผมแพ้ ผมไม่ได้แพ้หรอก แค่ผมทำไม่ได้เยอะ ก็แค่นั้นแหละ ก็นี่มันปิง ทำไงดีครับท่านผู้ชม นี่มันปิงอะ มาแล้วผมฝั่งสีฟ้า เออ ทำไมฝั่งสีฟ้ามันมีแค่สี่คนล่ะ หืม กระสุน นานนี่แล้วเหรอ ทำไมมันต้องมีแปดทิศด้วยล่ะ รอบตัวเราเลยนะ แปดทิศนะ มาอีกแล้ว เราต้องหลบกระสุนสินะ กระสุนน้อย อยู่ไหนจ๊ะ พี่จะอยู่ขอบๆเองนะจ๊ะ เออ แปดทิศลืมไปว่า แปดทิศนี่มันจะมารอบตัวเรา อ่า มาแล้ว แวว เออ อ้าว แตก ไม่มีกระแตกด้วยเหรอ อ๋อ เออ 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 อ้าว มาทางนี้ด้วยเหรอ ไม่ ไม่นะท่านผู้ชม มันแตก โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้วเพื่อนเอ๋ย ผมขอจบก็เพียงเท่านี้ เพราะว่า ผมรู้สึกผมอยากนอนแล้ว ขอกราบเพียงเท่านี้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ